สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมและร้านไลออนคาร์เช่นเคยนะครับ และวันนี้นะครับมีรถเข้าใหม่อีกแล้วนะครับใครที่กำลังมองหาเป็นรถครอบครัวนะครับอเนกประสงค์ 7 ที่นั่งนะครับเป็นสไตล์ SUV 7 ที่นั่งนะครับหรือเป็นสไตล์ PPV นะครับต้องห้ามพลาดคันนี้เลย วันนี้นะครับเรามาจัดโปรหนักนะครับแจกจริงเลยนะครับออกรถ0 บาทไปเลยนะครับเพราะเราจะแถมฟรีประกันภัยนะครับรถยนต์นะครับเป็นของใหม่นะครับประเภท1ให้ 1 ปีเต็มเลยนะครับฟรีค่าโอนนะครับของแถมอื่นๆอีกจัดเต็มมากๆนะครับและวันนี้นะครับนี่คันนี้เลยนะครับ Mitsubishi Pajero Sport 2.4 Elite Edition นะครับระบบขับเคลื่อน 4 ล้อหรือ 4 Wheel Drive นะครับและมาในปี 2019 เลยนะครับและคันนี้เป็นรถบ้านมือเดียวไมล์เพียง 80,000 โลเท่านั้นนะครับและมีประวัติเข้าศูนย์ตลอดทุกระยะเลยนะครับออปชั่นฟังก์ชันสมรรถนะนะครับระบบความปลอดภัย จัดเต็มมากๆนะครับและเขายังเป็นรุ่นแต่งพิเศษตัว Elite Edition อีกด้วยนะครับและวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพามาชมเลยว่ารุ่นพิเศษนะครับกับรุ่นธรรมดานะครับอะไรที่แตกต่างกันบ้าง ฟังก์ชันภายในเป็นอย่างไร เดี๋ยวมาเริ่มต้นกันจากด้านหน้าเลยนะครับนี่เดี๋ยวเราให้ดู เริ่มด้วยนะครับในส่วนของกระจังด้านหน้านะครับเขาจะเป็นสีดำนะครับและยังได้ในส่วนของ เรดาร์ Adaptive Cruise Control ก็มีให้ด้วยนะครับโลโก้นะครับหรือตัวหนังสือตัวนูนะครับคำว่า Pajero Sport อันนี้ตรงรุ่นนะครับมาจากโรงงานเลย และยังได้เซ็นเซอร์รอบคันนะครับทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับพร้อมด้วยกล้องนะครับ360 องศารอบคันนั่นเอง ไฟหน้าโปรเจคเตอร์มีไฟ Daytime Running Light นะครับและไฟตัดหมอกมาให้ครบถ้วนเลยนะครับและในส่วนของสีคันนี้จะเป็นสีดำและเป็นอีกหนึ่งสีนะครับที่ขายดีมากๆนะครับเป็นอันดับต้นๆเลยนะครับสีดำและสีต้องบอกว่าเรียบร้อยมากๆนะครับร่องรอยสะเก็ดหินริ้วรอยต่างๆถือว่าน้อยมากๆนะครับยังฉ่ำมากๆและในส่วนของล้อแม็กนะครับคันนี้เขาจะได้เป็นล้อแม็กอลอยขอบ 18 เป็นแม็กของพิเศษของตัว Elite นะครับเขาจะเป็นสีดำแบบนี้เลยนะครับเป็นแม็กแท้ตรงรุ่นนะครับรุ่นพิเศษของ Elite เลยนะครับภายในนะครับโช้คช่วงล่างเดิมๆนะครับสมรรถนะต่างๆนะครับถือว่านิ่มนวลมากๆนะครับไม่มีร่องรอยของการชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมแน่นอนนะครับและในส่วนของกระจกมองข้างนะครับเขาจะเป็นพับออโต้นั่นเองนะครับเวลาเราปลดล็อกนะครับเขาจะกางเองอัตโนมัติแบบนี้เลยนะครับเป็นสีโครเมียมมีไฟเลี้ยวปลายกระจกมองข้างและยังได้กล้องนะครับ Smart View นะครับ360 องศารอบคันและยังมีนะครับจุดเตือนจุดอับสายตานะครับหรือ blind spot ก็มีให้ครบทั้ง2ฝั่งซ้ายขวาเลยมือจับก็เป็นโครเมียมนะครับมีตัว Smart Entry Keyless นะครับล็อกรถปลดล็อกเพียงกุญแจอยู่ในระยะและเป็นรุ่น Push Start ด้วยนะครับได้ดิสเบรกทั้งหมด4ล้อเลยและในส่วนของด้านท้ายนะครับเอกลักษณ์นะครับสวยๆเลยนี่ไฟท้ายเป็น LED นะครับมาพร้อมด้วยเซ็นเซอร์ด้านหลังกล้องมองหลังนะครับและยังมีสปอยเลอร์ด้านหลังมาให้ด้วยนะครับสำหรับคันนี้นะครับไฟเบรกดวงที่3ก็มีให้ครบเลยนะครับ และในส่วนของด้านในนะครับสำหรับคันนี้ในดูเลยนะครับ เดี๋ยวเราให้ดูนะครับรอยตะเข็บเม็ดอาร์ครอยหัวน็อตกันก่อนเลยนะครับ ว่าคันนี้นะครับรถสวยจริงๆนะครับ ไม่มีขันไม่มีงัดแงะนะครับตะเข็บเดินตรงนะครับ ไม่เคยมีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมนะครับ อันนี้เป็นรถบ้านเดิมๆเลยนะครับรถสวยมากๆนะครับ เข้าศูนย์ตลอดทุกระยะนะครับ และนี่นะครับเรายังใส่พรมเข้ารูปเป็นของใหม่นะครับ ที่เราสั่งตัดใส่ให้รอบคันเลยนะครับ เราสามารถพับเบาะนะครับ แถวสุดท้ายนะครับ ให้เรียบเนียนแบบนี้ได้เลยนะครับ หรือใครจะนั่งนะครับ เราก็สามารถยกขึ้น นะครับนี่แบบนี้เลย นี่โห แล้วพรมเข้ารูปนะครับ สวยมากๆนะครับ เขาจะเป็นสีดำด้ายครีมนะครับ เป็นของใหม่ที่เราสั่งตัดให้นั่นเองนะครับ และเดี๋ยวผมจะพาไปชมออปชันด้านในสำหรับคันนี้กัน และนี่นะครับจะเป็นภายในนะครับสำหรับ Mitsubishi Pajero Sport คันนี้นะครับ มาพร้อมด้วยกุญแจ keyless แบบนี้นะครับ มีด้วยกัน 2 ชุด เป็นรุ่น push start นะครับ เหยียบเบรกกด push start ได้เลย นี่นิ่มนวลมากๆนะครับ เป็นเครื่องยนต์ common rail ดีเซลนั่นเองนะครับ และเดี๋ยวเราให้เริ่มต้นนะครับ ให้ดูกันจากเบาะด้านข้างกันก่อนเลยนะครับ เขาจะเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลเป็นสีพิเศษสำหรับตัว Elite เท่านั้นนะครับ ได้เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะครับ และในส่วนของแผงประตูก็จะเป็นสีโดนดำนะครับ ตัดด้วยหนังสีน้ำตาลแบบนี้เลยนะครับ มือจับเป็นโครเมียมนะครับริ้วรอยนะครับ แทบไม่มีเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับ เจ้าของเดิมเป็นคนที่รักรถดูแลรถดีมากๆเลยนะครับ คอนโซลด้านหน้าไม่มีริ้วรอย ไม่มีคราบกาวแต่อย่างใดเลยนะครับ มีแอร์แบ็กนะครับทั้งด้านหน้านะครับ คู่หน้าเลยนะครับ และในส่วนของหน้าจอนะครับ ได้หน้าจอ touch screen มาจากโรงงานนะครับออปชันมีเดียครบครันเลยนะครับ ได้แผนที่นำทางนะครับนี่ไม่ว่าจะเป็นนะครับในส่วนของวิทยุ FM AM เชื่อมต่อ USB DVD SD card Bluetooth นะครับออปชันถือว่าครบ และยังได้กล้องนะครับ Smart View 360 องศามาให้รอบคันเลยนะครับ ระบบความปลอดภัยโหเยอะมากๆเลยนะครับ ระบบแอร์ก็จะเป็นแอร์ดิจิตอลด้วยนะครับ แยกอุณหภูมิอิสระซ้ายขวาได้เลยนะครับ หรือจะเลือกนะครับเป็นโหมดออโต้ก็ได้นะครับ และในส่วนของเกียร์นะครับเขาจะเป็นเกียร์อัตโนมัติ หรือเกียร์ออโต้นั่นเองนะครับ และยังได้นะครับนี่เลยนะครับ ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อหรือ 4 wheel drive นั่นเองนะครับ เบรกมือไฟฟ้ามีให้ครบ และในส่วนของระบบขับเคลื่อนนะครับ เราสามารถเลือกปรับโหมดตามการใช้งานได้เลย ขับ 2 ขับ 4 ต่างๆนะครับ ขับ 4 slow ต่างๆ เลือกได้นะครับตามความต้องการเลย และสำหรับเลขไมล์คันนี้นะครับ ไมล์เพียง 80,000 กิโลเมตรเท่านั้นเป็นรถบ้านมือเดียว เข้าศูนย์ตลอดทุกระยะเลยนะครับ และในส่วนของพวงมาลัยจะได้พวงมาลัยหนัง multifunction นะครับ มีโลโก้มิตซูบิชิตรงนี้นะครับแอร์แบ็กคู่หน้า และด้านซ้ายนะครับ จะได้เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ เปลี่ยนคลื่นเปลี่ยนโหมดนะครับนี่ดูกล้องจากตรงนี้ก็ได้อีกหนึ่งจุดนะครับ และสำหรับด้านขวามือนะครับ จะได้ระบบ Adaptive Cruise Control นั่นเองนะครับ หรือระบบช่วยในการขับขี่แปรผันความเร็วตามรถคันข้างหน้านะครับ และเกียร์ Paddle Shift นะครับ บวกลบเกียร์ change เกียร์จากตรงนี้ได้อีกหนึ่งจุดเลยนะครับ ไฟหน้าเปิดปิดแบบอัตโนมัติหรือออโต้นะครับ และยังได้ในส่วนของ Engine Start Stop นะครับหรือรุ่น Push Start นั่นเองนะครับมีเตือนการชนนะครับปิดเปิดเซ็นเซอร์การทำงานต่างๆนะครับกระจกมองข้างพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้า และนี่นะครับจะเป็นกระเป๋าสมุดคู่มือนะครับการใช้งานหรือ book service ต่างๆ ก็อยู่ครบเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับมีคู่มือการใช้งานหน้าจอนะครับคู่มือการบำรุงรักษารถมีให้ครบ และนี่ที่พลาดไม่ได้เลยนะครับ สมุดรับประกันนะครับหรือ book service นั่นเองนะครับและคันนี้นะครับมีประวัติเข้าศูนย์ตลอดทุกระยะนะครับไม่มีว่างไม่มีเว้นนะครับดูแลถึงรอบปัจจุบันนี้เลยนะครับหมื่นทุกหมื่นโลเลยนะครับ12,000 30,000นะครับและระยะล่าสุดนะครับที่ 83,000เพิ่งเข้ามาเดือน 7 นี้เองนะครับลูกค้าสามารถใช้ต่อได้เลย ไปเช็คระยะที่ระยะถัดไปได้เลยนะครับสำหรับคันนี้ และนี่นะครับจะเป็นเบาะนั่งนะครับแถวด้านหลังนะครับหรือห้องผู้โดยสารด้านหลังนั่นเอง เขาจะเป็นเบาะหนังนะครับสีน้ำตาลนะครับเป็นสีพิเศษนะครับสำหรับตัว Elite เท่านั้นนะครับและเบาะเขาจะนุ่มและจะเป็นหนังสะท้อนความร้อนอย่างดีเลยนะครับนิ่มมากๆนะครับนิ่มกว่าตัวนะครับรุ่นย่อยอื่นๆอีกนะครับสำหรับคันนี้ และเวลาที่เราจะขึ้นแถวสุดท้ายนะครับหรือแถวที่ 3สำหรับ Pajero Sport นะครับเขาจะพับตีลังกาไปแบบนี้เลยนะครับนี่โหแล้วใส่พรมเข้ารูปให้รอบคัน และเบาะแถวสุดท้ายก็ยังอยู่ในสภาพที่ใหม่มากๆนะครับเหมือนไม่ได้นั่งเลยนะครับสำหรับแถวสุดท้ายเหมือนพับไว้อย่างเดียวเลยนะครับพรมเข้ารูปเราใส่ให้นะครับทุกซอกทุกมุมเลยนะครับ สวยมากๆนะครับริ้วรอยต่างๆนะครับน้อยมากๆเลยนะครับเวลาเอาลงกดแค่นี้เองนะครับ ยกขึ้นนี่ เขาแยกเป็นนะครับ60 40 นั่นเองนะครับเบาะนะครับ แล้วเราพนักพิงก็สามารถ พับปรับได้นะครับ และยังมีตัวติดตั้ง car seat นะครับ ISOFIX นะครับในมีมาให้ครบเลยนะครับ belt ต่างๆนะครับ มีมือจับนะครับชายบันไดนะครับสำหรับรถยกสูงนะครับ แล้วเราก็ก้าวขึ้นได้แบบนี้เลย นี่โหแล้วเบาะเขานั่งนิ่มมากๆนะครับ และ สำหรับ Pajero Sport นี่เลยนะครับ เขาจะมีในส่วนของจอเพดานนะครับนี่และเขาสามารถใส่แผ่นซีดีเล่นจากเครื่องเล่นนะครับ ด้านหลังได้อีกหนึ่งจุดนะครับ หรือจากด้านหน้าก็ได้นะครับนี่โหออปชั่นจัดเต็มมากๆนะครับ ระบบแอร์นะครับ ก็เย็นนะครับ ทั่วห้องโดยสารแน่นอนนะครับ มีทั้งตอนที่ 2 ตอนที่ 3โอ้โหเย็นมากๆเลยนะครับ แล้วดูโปร่งดูโล่งมากๆนะครับ และสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่กำลังมองหารถครอบครัวนะครับ และเป็นรุ่นท็อปสุดได้ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อหรือ 4 wheel drive มาด้วยนะครับ ต้องห้ามพลาดคันนี้เลยนะครับ เป็นมือเดียวป้ายแดงไมล์80,000เข้าสู่ตลอดทุกระยะ และตอนนี้เรายังมีโปรโมชั่นพิเศษ จัดหนักจัดเต็มมากๆนะครับ ออกรถไปเลย0 บาทนะครับ เพราะเราจะฟรีประกันรถยนต์ ฟรีค่าโอนและของแถมอื่นๆอีกจัดเต็มแน่นอนนะครับ และเดี๋ยวผมจะพาไปชมในส่วนของโครงสร้างด้านหน้าของตัวรถกัน และนี่นะครับจะเป็นโครงสร้างด้านหน้าของตัวรถนะครับ เดี๋ยวเราให้ดู body กันเลยนะครับน็อตไม่มีขันไม่มีขยับฝากระโปรงเดิมๆนะครับเม็ดสปอร์ตเม็ดอาร์คนะครับลูกศรต่างๆนะครับ อยู่ครบทุกจุดนะครับ แผ่นกันความร้อนสติกเกอร์แผ่นเพจแผ่นมอกนะครับมีให้ทุกจุดรอย marking รอยแต้มสีจากโรงงานอยู่ครบเลยนะครับ แล้วเครื่องยนต์ใสสะอาดกริบเลยนะครับ ไม่มีคราบสนิม หรือของเหลวรั่วซึมแต่อย่างใดนะครับ เพราะรถมีประวัติเข้าศูนย์ตลอดทุกระยะนะครับ เขาเป็นเครื่องยนต์ความเร็วดีเซล 2.4 ลิตรนะครับ หรือ 2,400 ซีและให้แรงม้าสูงถึง 181 แรงม้าเลยนะครับ และเวลาปิดง่ายมากๆนะครับ มือเดียวเลยนะครับ แค่นี้เองนะครับ และสำหรับราคาวันนี้เรามาจัดโปรโมชั่นราคาพิเศษเลยนะครับ จากราคาปกติ 999,000 บาทนะครับ วันนี้นะครับลดให้ทันที 40,000 เลยนะครับ เหลือเพียง 958,000 บาทเท่านั้น และสำหรับราคานี้ยังไม่หมดลูกค้าจะได้โปรโมชั่นพิเศษนั่นก็คือฟรีประกันภัยรถยนต์นะครับของใหม่ 1 ปีเต็มนะครับ ประเภท 1 เลยนะครับ ฟรีค่าโอนนะครับ ฟรีน้ำมันเต็มถังกล้องหน้า 1 เครื่องบริการช่วยฉุกเฉินอีก 1 ปีเต็มเลยนะครับ จัดเต็มมากๆเลยนะครับ และสำหรับลูกค้าท่านใดที่ซื้อสดก็ไม่บวก VAT ฟรี VAT 7%ฟรีค่าโอนของแถมเอาไปหมดนี่เลยนะครับ และสำหรับลูกค้าที่ซื้อจัดไฟแนนซ์พิเศษไม่แพ้กันเลยนะครับ สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ไปเลยกรณีฟรีดาวน์ผ่อนเพียง 16,000 บาทต่อเดือนเท่านั้นนะครับ สูงสุดไปเลย 7 ปี ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นเพียง 2.79%เท่านั้นนะครับ ลูกค้าสามารถซื้อได้ทุกจังหวัด เพราะเรามีไฟแนนซ์บริการถึงบ้านหรือที่ทำงานลูกค้าเลยนะครับ หรือลูกค้านะครับไม่สะดวกมานะครับ เราก็มีนะครับบริการจัดส่งรถนะครับฟรีถึงบ้านลูกค้าเลยนะครับ หรือใครที่อยากเข้ามาดูคันนี้คันจริงที่ร้านนะครับ หรือคันอื่นๆที่ร้านนะครับ เพียง search ใน Google เนี่ยว่าไลออนคาร์รถมือ 2 เป็นภาษาไทยนะครับ เราปักหมุดไว้ที่ร้านตรงนี้เลยนะครับ และก่อนที่เราทำการส่งมอบรถนะครับ เราจะทำการล้างขัดเคลือบสีฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อนะครับ ลูกค้าจะได้รับรถสวยๆ สภาพนางฟ้านะครับ สภาพพร้อมใช้งานแน่นอนนะครับ และวันนี้นะครับผมมารีวิวคันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ รบกวนลูกค้าทุกท่านนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ทุกช่องทางด้วยนะครับ เดี๋ยวจะได้ไม่พลาดการติดตามของเรานะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมารีวิวคันไหน ฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ